จมยังยาย
คนตาซักตาแล้วไปส่ง
คนตะปักตะ วันนี้ได้อะไรกินเอ่ย อาบน้ำแล้วพี่น้อง ป้าบัวกำลังทำอะไร
กำลังทำ จ้ำปลาให้ยายอบกินค่ะ
ใจออกจะกินแบบ
สบายดีพี่น้อง
ปลา
ป้าบัวกระตาเริ่มไป
เผ็ดแจ้ว
ทำแจวอยู่ค่ะทำแจวค่ะ
อันนี้ปลา อันนี้โจ้มักอือค่ะ เอาผักกระเดามาแต่เสือ
ญาติญาติทางบ้านเอามาฝากพี่น้อง
นี่แจ่วขี้ปลา
ใช่เดี๋ยวคิดลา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  ชิมเบิงซิมเบิงอ่ะ
หอมใจ
ญาติจนเอาออกซะก่อนจังเอา
โอ้ไม่ผักไอ้แจ่วบ่
เติม เบอร์ ตักแบ่งออกก่อนนะตากับยายจะบอกกินเผ็ด
เอาตั้งให้ยายกัน
ต้องใส่พอดีพอดีจังน้อยแล้วก็จังแบ่งออกชิมเอา
ชิมก่อนนะคะ
อุ้ยหอนมือ นี่
โอเคแล้ว
จ้ำปลา
อร่อย อันนี้ คั่วก่อน
แบบซุกนะพี่น้อง
คั่วก่อนค่ะ อันนี้ข้าวต้ม
ต้มหัวปลาค่ะ
หัวปลานิ่น ปลานิ่นค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อาหารแรงคือปลานิลค่ะ
ไปคั่วเขียดได้มากกับค้างไว้ก่อน
ขังก้อนขังก้อนแล้วค่อยมาออมใส่ผัก
พรุ่งนี้ ค่อยทำกิน
โอ้ยแซ่บแล้ว
อุ้ยนางงามนะนั่งถ่าเลย
เติมมือมืออื่นเนาะคือเบิ่งตรง
กินยาแล้ว
กินยาแล้วบ่นั่งเฝ้ากระโตกเลยค่ะ
อยากแล้ว
อยากแล้วค่ะ
หิวแห้งเลยค่ะนาง อาบแล้วบ่น้ำนะ
อาบแล้ว ปุกบุกจวดจวด
หกสบู่ตัวตัว
ตักต้มลูก
โอ้ยมาเก่งแท้
ถั่วใหญ่มาตักต้ม
ผู้ผู้ใช้อันเจ็บลันคายนะเช้าเลย
เก็บเบล
เช้าแล้วบ่ เป็นอะไรจังเช้า ตีใช้รถนี่บ่
ไม่
ขี่ถึกไหม
ดีแล้ว
ดีแล้ว
มาพี่มาไปตักให้
เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันพี่น้องค่ะ
นายนี่ก็รีบนายนี่ก็
ฮะ
นายนี่ก็รีบนะ
ไอ้ตึงในรีบมาแล้วเฮ้ย เอากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
ข้าวน้องกันเด้อจ้ะ พี่น้องป้องไป ไป
ไป
มาเด้อจ้ามาเด้อเสร็จแล้วนี่
<laughs> ได้จะไป จำป่าพี่น้องก็จำป่า
ปลาลงปลาลง ไป
จำป่าค่ะจำป่ามื้อนี้
เข้ามาหมดบ่
ผักกระเคี้ยวอุ้มทุ่มงามใช่ปะ
มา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 
มามาพุ่นน่ะน้องฟ้าลงมือก่อนเลยค่ะ
หิว
มังบริถานะคะยกมาเลยนะบริถาหมู่ใด
บ่ถ่าไผเด้อจ้า
ไปดิ
พ่อใหญ่กะ
เออ
พ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวแรงนำกัน
พ่อใหญ่กะห่วงแต่ละครบ่ค่อยข่าวพักเข่าท่านมู่จะเทื่อหรอกจ้ะ
ปาวุ้นจิ้นบ่จบบ่มาดอกค่ะ
พ่อใหญ่ติดละครพี่น้องเอ้ย
ให้กว่าน้องฟ้าอีก
เออแล้วก็เออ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 บ่มา
ที่เราอินกับป้า
เลี้ยงข้าวผ้าเอ้ยยังพอใหญ่ได้จนเรามาได้น่ะ
กับ กับมือใดเพิ่นเบิ่งมวยบ่สู
อืม
กูเลยอยากให้เขาไปตีน้ำเขาอยู่
<laughs>
ให้แต่เขาว่าเขาบ่อันตี
บ่ค่อยมานั่ง
มีแต่มีเพิ่นว่าเบิ่งมวยค่ะ
บ่ค่อยนั่งพร้อมร้านปานใดดอก
สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะเฮาก็อาบน้ำแล้วกัน
เล่นมาเนี่ย
เออกินข้าวน้ำกันเด้อ
ใช้ข้าวนะข้าวเอ้ย
พี่น้องลูกหลาน
ลูกเอาลูกข้าวนะ
ต้มเป็ดต้มไก่ก็กินบ่ได้พี่น้องตากับยายบ่กิน
เดี๋ยวจะป่า
กินได้แต่ปลาอาหารทะเลนี่แหละ
โอ้ย
อืม แม่นผักเนาะ เขาได้กินผักปุ้ย สุดยอดนาง อืม
ใช่ใช้ข้าวน้ำใช้ผักน้ำ
แล้วที่อยู่แต่
อืม
ผู้บ่าวรถแมคโครบ่มักได้กินบ่ใช้ข้าวน้ำเว้นบ่เขาเอารถแมคโครมาแหละ
นั่น มามา มามาทำบ่อยมามาพ่อ
ไปเบิ่งในใช้รถแมคโครนะฟ้าฮอดใจ
มาแล้วพ่อใหญ่มาแล้ว
ลองน้อง
อืม
เห็นแล้วบ่รถแมคโครนะ
เดี๋ยวทำก่อน ว่าทำก่อน
อืมอืมอืมกินลูกกิน
อืม
คือใส่ลายแท้อันพักนะฮะ
กินเยอะ
พระ
ครับครับครับ
ผักแล้วก็นางผัก
ทำไง
ๆกินผักเยอะ
ทำไงมันจะผักนั่นแหละ กินลายแล้วผักนะ
กินหลายๆแน่น้องบอยเขายังอ้วน ยังจ่อยอยู่
ตัวเริ่มจะมีซิกแพค
มันจะมีซิกแพคบ่
เขาก็ยังมีซิกแพคของเขาหลดบ่ได้
ๆรับตาย่างเวลามาหอนห้างนะ มันจะลดได้
ไอ้คือเก่า รับเรื่องแล้ว
เอาหลักแบบจะขนมข่าวไปจะมีซิกแพค
จับแบบก็แล่เนี่ยมันก็แล่มันก็มีซิกแพคเอาผมเอา
แม่เนี่ยพี่เจ้งนอนแล้วพี่น้องเอ้ย
นางมันเหรอทุกคน
นางมัด
น้ำมันก็แซ่บเลย
อืม
จำนี่กับพ่อเอาแล้วคนนี้นี่มันใหญ่เลย
แม่ลวกจากแม่เลย
ที่ร้อยปลายกะ
โลหนึ่งบ่
โลสี่เลย
โลสี่
เกือบมันโลห้ากว่า มาสามตู้ดื้อมาก
หัวพา
อืม
บุพาคือใครวะบอกเติมเยอะ
กินกับเพิ่ม ลูกเอาลูก
พักกระเดากัน
รถบุทันครับ
เรื่องแต่ก่อนนะ
คุณเจ้าของเจ้านั่น
มันบ่แพ้ ซื้อเปิ้ลวะ
มันจะดูใจเราวะ
เขา
แต่จังนั้นมันก็จังเพชรไปแล้ว
เอาพริกบ่เผ็ดแห้งไปได้มั้ย
เอามีกับพริก
น้อย
ลูกเล็กกันนะ
เพชร
ก็น้อยอ่ะ
เจ้า
เอาไม้ใส่อีกไหม
อืม
พริกบ่ค่อยแห้ง
ตะ ตะลูกแบบพริกมาใส่ไป จาดตึกบาทดู
กัดรถเรื่องนี้ มันกินสดๆใส่ไว้กันพริกป่นนั้นบ่เผ็ดมันขัว
ไม่กินบ่
ว่ามันพริกรุ่นนี้บ่จะเผ็ดปานใด
เอาอีก
พอดีแต่มันบ่เผ็ดแห้ง
อืมอืม
มันบ่เผ็ดขะแยนน่ะเด้
เมื่อก่อนมันเผ็ดขะแยนโพดจริงๆนะโอ้
เผ็ดแยบ
ย
เพชรบ่แซ่บมันเป็นไงเนี่ย
เฮ็ดลงหูคอวุ่น
มันแล่น้ำต้องหูหูได้จ้ะ
กิน
เหล้า
โอ้โห
เออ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 ยกโป้ยกโป้ให้ป้าลุง
เขายังไม่ได้อยู่
ยกโป้อยู่หันละข่าวมันไม่ได้ใจเตือนแหละ
เบิ่ง
อยู่ที่พักนั่นแหละ
เฮ้ย กิน ยกโป้กินเลยยกโป้อยู่บ่
ข่าวมันยังจำไว้จะรออยู่
แซ่บ
อืม
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ในปลาเพียเนาะ
จำปะเพียให้แค่
ไม่ได้แล้วเว้ย
เพิ่นกับปลาแค่มาเฮ็ดอันผ่านมีผ่านภาคแล้วปลาแค่
อืม
น้ำเบอร์
ต้องปรับเรียบบัวมันแล้ว
บ่ก้อย
จำดูแลขั้นผมขั้นดูแลกินเลย
นี่นี่เหรอ
รสก็
อืม
รสชาติโกโก้
แซ่บ มันต้องมีรสชาติ
มองปากดู
แล้วก็ เต็มปากก็จะว่าไร
มันเผ็ดมันมันก็บ่แซ่บเลยแหละ
อืม
ลุงประคองมึงหันติเป็นคนเฮ็ดโอ้ยแง่กันแง่ปลาเพียกันนะ
เพียตัวไงครับ
ปากก่อนเด้อ เบียร์
เพราะอยู่ไปล่างน้ำก็ค่อยปั้น
อืม
นึกว่าอันซุป
น้ำมันกันจม
ดิบเนี่ยที่อันทุกน่ะ
พูด
แล้วมันคือซุป
มาหันตะปั้น มาจำแจ้วแบบบ้า
ดิบ
ยิบทางนั้นมันสุกมัน
น้ำจะได้
มันเจ้าเจ้าที่แล้วมันแห้งเมื่อไหร่
มันกับโบเต้
มันจะกินได้ปะ แจ้วใช้เหรอ
เราเดียวกันเราไปเอ้ย
อันเดียวกันนะฮะ
ล้น
มันกะ
เข้ากันนี่แล้ว
จืด
มันจืดแต่แก้วปรุงแหละ
อืมไปหาอย่างปลากระเดา
คือว่าอีด้าอันมามันว่าอีด้า
เด็กเขาลวกอยู่
เออฟักกระเดาดิบ่
เออ
อ้าวผักกระเดา
มาแล้ว
มาแล้ว
กระดาษท่านในลวก
เดี๋ยวพอลวกแล้ว
บอ เขาสิลวกมาให้บอเห็นว่าก็ได้ มาเด้อดำกินข้าว
เลย เราบอกฮะ
แล้วก็เลือกกันหน่อย
แซ่บก็จะกินเหมือนแซ่บแซ่บ
เป็นอะไร
แซ่บแซ่บ
แซ่บแจ้ว
อืม
โอ้ยบ่อยกินด้วยพอมันแซ่บแจ้ว
อ้าว
ยังอยู่เครื่องกระป๋องหนึ่ง
มีแต่ป่าบ่ไม่แจ้แซ่บบ่น้องพ่อ
อืม
รถ
ต้องมีแจ้มันจะแซ่บ
แซ่บแซ่บปลาก็แซ่บมัน
เอาขนมมาไปใส่
มันก็เผ็ดแล้ว
ไปเลย
บ่
อืมว่า
โอเคพอดี เอากิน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 
อ่ะ อ่ะจะมาเว็บอ่ะ เอาเบ็ด
น้ำเด็ดมันคือมันจะบ่เผ็ดนะ
แกงในจักจักจักบาทนี่ผักกระเดาห่อซุ
กระดับน้องเผ็ด
เป็นนั่นแหละคมคมลำลำ
เมื่อไรบอก เมื่อไรบอกพักกันนะ
แน่ผักสลัดไปเอามาดูยังอยู่ได้
พักตลาดนะ
บอยล่างน้อยโพดบอย
เดี๋ยวจะหัวจะยืนเลย
แต่สักวันเลย
บอยไปเบิ่งให้หมู่นะบอย
เอาหลังไปดู
แบบเป็นขวดนะบ่ฮัม
แบบขวดบอก
เบิดได้บ่อย
เอาแบบขวดสีเขียว
เออเออ
แล้วอายุเข้าขึ้นนะวะ
แม่
เออ
แบบขวดสีเขียวเบิดบอก
มันจะขึ้นไว้หลาย
เบิร์ดเบิร์ดลูก
เบิด เบิดหัวมันนะ
เป็นช่องอ่ะเด้ อีจอยนั่นขวดสีเขียวน่ะมีแต่แบบเป็นช่อง
ไปนะเขา เปิดกินแม่ เปิดมันจำอยู่
กินนะครับจ๊ะ
บอกว่าดูดอกมันทันนะ
เฮ็ดตัวลูกอันนี้
ตัวนี้แม่
ไอ้วันบ่จ้ากูก็ใส่เพิ่มอีกแล้วบัดนี้
เนี่ยเว้ย
เบิ้ง
แล้วกูมักเพชร
เป็นของกองบ่ อะไร
เออ
แม่
หืม
ดอกกันชันนี่เท่าไหร่
เก้าบาท
ปล่อยกินนะ
ใหญ่ละ
โดดน้ำเราบ่แซ่บเพชร
เฮ้ย เอาไว้ปากกู
กินตอนไหนวิ่งนะแซ่บแซ่บ
ต้องได้ก็
พอดีพอดี
น้ำน้ำ น้องบิ๊กยาแหละ กินเลย
เรา
อ้าวอาบดูลุงเชียงไม่เข้า
น้ำโทรศัพท์อัน
แม่นอยู่แล้ว เป็นมันดำเลย
ไปละ
เป็นแม่บอก
ฮัลโหล
เอาแม่
คุณนอดเอิงเติบ
มีไงเด้อเนี่ย
ต้น
นี่นี่นี่
บุบนยินมีไง
ฮะ
นี่งาม
รู้จักกันแล้วมันไปกรุงเทพบ่ อืม เออเออเออ
เห็นแล้วครับ
กินข้าวแล้วก่อนจะทำให้มาเด้อกินข้าวลุง มาเด้อกินข้าวว่ะ อืมอืมไปรอถามมา
ยังไม่ได้อยู่รถจักรนะ
อืม
ราคาเลาะลง
ไป ไปหา
ไอ้เต็ง
อืม
เออเดี๋ยวจะหาถึงจะถึงฮะ
อยากได้รถ อยากได้รถคือของเฮานี่เราอยากได้นะ อยากได้เว็บนี่เว็บกุญแจใหญ่นี่
โอ้
บ่เฮาอยากได้นะ
โอ้ยเพชรพี่น้องเว้ย พี่น้องคะ ฝากภาพบรรยากาศยามมื้อแลงที่วุ่นวายอยู่บ้านเจ๊เจี๊ยบไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบนี่เด้อจ้า
จ้า
สบายดี
สวัสดีค่ะ
มันน้องพระสบายดีใช่ไหม
ยังบ่ว่างค่ะ
ตาก้อนเลย
น้องผ้ายังบ่ว่างค่ะ
สบายดี
อืม
วุ่นวายเลยพี่น้องเอ้ย